ใครที่ต้องการบรรทุกสินค้า 5 ตัน ผมแนะนำเป็น 6 ล้อ NMR 130 เพราะท่านจะได้เครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซี แรงม้า 130 แรงม้าให้ความประหยัดน้ำมัน บรรทุกสินค้าแบบนี้นะฮะได้ประมาณ 5 ตัน โดยที่ท่านไม่ต้องไปเสริมช่วงล่างใดๆทั้งสิ้น คันนี้วิ่งติดเวลานะ ดาว 69,000 ผ่อนตามนี้เลยนะครับ หากใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 082-086-7474 นะครับ นี่นะครับเป็นลิฟต์นะฮะเป็นลิฟต์ท้ายที่ใครๆก็ถามผมตลอดเลยนะครับว่าสามารถติดลิฟต์ได้ไหมคันนี้สามารถติดลิฟต์ได้นะครับ เพราะความกว้างของตู้อยู่ที่1.90 เมตรนะ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากช่องนัทอีซูซุนะ ก่อนที่ท่านจะชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องนัทอีซูซุด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปให้ท่านได้รับชมกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ หากใครสนใจอีซูซุไม่ว่าจะเป็นตัว 4 ล้อใหญ่ไม่ติดเวลาอย่าง NLR 130 6 ล้อ หรือแม้กระทั่งรถหัวลากอย่าง GXZ นะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ที่เบอร์โทร 082-086-7474 เบอร์นี้เลยนะ เบอร์เดียวนะครับ โทรหาผมได้โดยตรงเลย อันนี้เป็นเบอร์ผมโดยตรงนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น NMR 6 ล้อตัวเริ่มต้นนะครับ ขนาดความยาว4เมตร3ยาวสุดของตัว 6 ล้อตัวเริ่มต้นนะครับผม คันนี้ทำการติดตั้งตู้เป็นตู้แห้งขนาด 6 บานนะไอ้คันนี้ทำการติดลิฟต์ให้แล้วนะครับ คันนี้นะแบบนี้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง 69,000 บาท ท่านสามารถรับรถได้แบบนี้เลย โดยที่ไม่ต้องเอารถไปดัดแปลงในการบรรทุกสินค้าด้วยนะ เพราะคันนี้คันเดียวบรรทุกได้ 5 ตันโดยที่ไม่ต้องเสริมช่วงล่างใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่นะครับเป็นลิฟต์นะฮะเป็นลิฟต์ท้ายที่ใครๆก็ถามผมตลอดเลยนะครับว่าสามารถติดลิฟต์ได้ไหมคันนี้สามารถติดลิฟต์ได้นะครับ เพราะความกว้างของตู้อยู่ที่1.90 เมตรนะ กว้างในอยู่ที่1.80 เมตรลิฟต์คันนี้นะครับมีความกว้างประมาณ1เมตร75นะฮะเป็นลิฟต์ของยี่ห้อเซฟเวย์นะเดี๋ยวกล้องแพนมานิดหนึ่งครับเป็นลิฟต์ยี่ห้อเซฟเวย์เลยนะครับการันตีนะครับอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะ ติดตั้งเรียบร้อย คันนี้สามารถโหลดสินค้าได้ 600 กิโลกรัมนะสำหรับใครที่ต้องการรถขนาดความกว้างประมาณ1.80 เมตรในเนี่ยต้องใช้ลิฟต์ขนาด 600 กิโลกรัมนะ ตอบโจทย์แน่นอนครับถ้าต้องการที่จะเอาไปบรรทุกสินค้านะ โหลดสินค้ารอบคันเลย แล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็จัดได้นะครับ ใช้เงินดาวน์เพียง 69,000 บาทนะ ถ้าสนใจสามารถที่จะสั่งลิฟต์แบบนี้ติดตั้งในรถ NLR ก็ได้นะ NLR 130 ก็สามารถติดตั้งได้นะครับผมจะพาดูรอบๆคันนะฮะว่าขนาดความกว้างความยาวของตัว NMR 6 ล้อขนาดนี้มีความกว้างความยาวขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว control นะครับ เป็นตัว control ในส่วนของลิฟต์นะฮะเนี่ยจะเป็นสาย control อย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมไม่สาธิตให้ดูนะฮะเพราะว่าอันนี้มีเจ้าของแล้วนะ แต่หลักการง่ายๆนะครับ ขึ้นลงง่ายๆครับ มี 2 ปุ่มแค่นั้นนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะฮะถ้าต้องการลิฟต์ขึ้นนะครับ ต้องการลิฟต์ลงแค่นั้นเองนะครับ การทำงานใช้รีโมทตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดรีโมทมีปัญหาก็สามารถใช้ manual ตรงนี้ได้นะครับ หลักการการทำงานแค่นี้ครับ หลักการทำงานเหมือนกับใช้รถดัมใช้ดัมใช้รถสไลด์เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ใช้รีโมทแบบสายแค่นั้นนะฮะในส่วนของลิฟต์นะ control เฉพาะลิฟต์เท่านั้นนะครับผม วัดขนาดความยาวยาวในนะครับคันนี้ยาวในอยู่ที่4เมตร3ตั้งแต่ตรงนี้นะครับไปถึงตรงนั้นนะครับ4เมตร3ความสูงอยู่ที่2เมตร1นะแล้วก็ความกว้างอยู่ที่เมตร90กว้างในเมตร80นะเป็นตู้ขนาดมาตรฐานจดทะเบียนผ่านทีเดียวจบนะครับทีเดียวจบเลยนะคันนี้รอการจดทะเบียนเท่านั้นนะสำหรับใครที่ต้องการบรรทุกสินค้า5ตันผมแนะนำเป็น6ล้อ NMR 130 เพราะท่านจะได้เครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีแรงม้า 130 แรงม้าให้ความประหยัดน้ำมันบรรทุกสินค้าแบบนี้นะฮะได้ประมาณ5ตันโดยที่ท่านไม่ต้องไปเสริมช่วงล่างใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าคันนี้ไม่สามารถวิ่งแบบไม่ติดเวลาได้นะครับหมายความว่าคันนี้วิ่งติดเวลาแน่นอนครับต้องจดได้แค่2ป้ายนะคือป้ายเหลืองวิ่งร่วมกับป้ายขาวขาวดำนะฮะเป็นป้ายกิจการของท่านนะที่มีใบประกอบการนะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยคันนี้วิ่งติดเวลานะแต่ถ้าไปใช้งานคันเดียวจบครับช่วงลงช่วงล่างรองรับน้ำหนัก5ตันแน่นอนนะครับเงินดาวรายละเอียดตามนี้เลยนะครับดาว 69,000 ผ่อนตามนี้เลยนะครับหากใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 0820867474 นะครับกับเซลนัทเบอร์ผมเบอร์เดียวเลยนะฮะอันนี้โทรมาหาผมได้โดยตรงเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของรถด้านหน้าและก็ภายในนิดหน่อยนะครับเพราะว่าความแตกต่างไม่ได้แตกต่างจาก NLR มากนะครับแตกต่างแค่ขนาดความยาวกับเป็น6ล้อขนาดตัวเริ่มต้นเท่านั้นนะครับเราไปดูภายในและก็ภายนอกกันครับผมภายในก็ประมาณนี้นะฮะก็เหมือนกับ NLR 130 นั่นแหละรุ่นใหม่สังเกตได้จะมีไฟ LED หลอดใหญ่แบบนั้นเลยนะอันนี้ผมรีวิวให้ดูทุกคันแล้วนะ วิทยุเทปเครื่องเสียงมิติภายในเบาะต่างๆพวงมาลัยต่างๆเกียร์ต่างๆก็ใช้ตัว NLR 130 เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือ NLR เนี่ยแหละครับแต่เป็น NMR เป็น6ล้อขนาดตัวเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับแต่ว่าหนึ่งจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือชัสซีนะชัสซีจะมีความใหญ่มากกว่า NLR เป็นปกติครับเพราะว่ามันเป็นรถ6ล้อนะครับเนี่ยชัสซีจะใหญ่กว่ากันนิดหน่อย แล้วก็ขนาดยางนะครับคันนี้จะเป็นยางเรเดียลนะฮะไม่มียางในนะแต่ขนาดยางก็จะใหญ่กว่าตัว NLR เพราะว่าคันนี้ใช้ยาง ขอบ16นิ้วนะฮะ นี่นะฮะ 117/116 นะ 7.00 R16 นะครับเป็นยางเรเดียลไม่มียางในด้านหลังนะครับยางอะไหล่ก็เป็นเหมือนกันนะครับรถรุ่นนี้นะฮะ NMR 6 ล้อขนาดนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยมี3ขนาดนะฮะขนาด3เมตร3เมตร2นะฮะสำหรับเอาไปทำรถดัมนะแล้วก็ตัว3เมตร5นะตัวมิกเซอร์นะเอาไปเป็นรถโม่ปูนนะครับและตัวนี้เลยก็คือ4เมตร3รถตู้6บาน4บาน2บาน3บานแล้วแต่ท่านได้เลยนะครับใครต้องการขนาดความยาว4เมตร3ผมแนะนำเป็น NMR 6 ล้อแบบนี้เลยนะครับเราไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับเดี๋ยวผมสรุปตอนท้ายจบเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาก็เหมือน NLR นะเดี๋ยวผมแทรกภาพให้ดูนะฮะเหมือนกันเลยมีการเปลี่ยนไฟหน้าโคมไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่นะรถเนี่ยใช้ NLR เลยก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เป็น NMR 130 แรงม้าเหมือนกันขนาดเกียร์ 6 เกียร์เหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนกันเลยแตกต่างอย่างที่บอก6ล้อเท่านั้นนะครับเป็น6ล้อขนาดตัวเริ่มต้น หากใครสนใจนะครับ NMR 6 ล้อขนาดตัวเริ่มต้นจะติดตั้งลิฟต์ไม่ติดตั้งลิฟต์จะติดตั้งตู้ติดตั้งคอกได้เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าคันนี้โดยรวมก็คือเป็น6ล้อนะบรรทุกน้ำหนักได้ประมาณ 4-5 ตันโดยที่ท่านไม่ต้องไปอัปเกรดช่วงล่างนะคันนี้ซื้อไปติดตั้งตู้ติดตั้งคอกก็บรรทุกได้5ตันเลยนะแต่ เป็นป้ายเหลืองกับป้ายขาวเท่านั้นนะครับหมายความว่าเป็นรถติดเวลานะไม่ใช่รถไม่ติดเวลารถไม่ติดเวลาคือรถ NLR 130 4ล้อใหญ่เท่านั้นแต่ถ้าเป็นตระกูล NMR 6 ล้อเนี่ยติดเวลาทุกคันนะแต่อันนี้ถ้าไปใช้งานผมว่าไม่ใช่ปัญหาของลูกค้านะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปนี้จนจบนะใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร 082-086-7474 กับเซลนัทจากช่องนัทอีซูซุสาขาสมุทรปราการนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ